เรามักจะได้ยินคนพูดกันบ่อยๆนะว่าบิตคอยน์น่ะเหรอไม่มีอะไรค้ำประกันเลย
ใช่ใช่ได้ยินตลอดเลย
ฟังดูเหมือนเออมันไม่มีค่าอะไรจริงจัง แต่การคุยกันวันนี้ของเราอ่ะจะมาลองมองอีกมุม ว่าจริง ๆ แล้วบิตคอยน์มันมีอะไรบางอย่างค้ำประกันอยู่
อืมอืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่ความเชื่อนะ แต่เป็นคุณสมบัติแบบว่าที่จับต้องได้ทางเทคโนโลยีของมันเองเลย
ใช่เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้บิตคอยน์มีค่าจริง ๆ โดยเฉพาะถ้าเราไปเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐที่เราคุ้นเคยกันดี
น่าสนใจมาก
ว่ามันต่างกันตรงไหน อะไรค้ำประกันแต่ละอย่างกันแน่
โอเค งั้นเริ่มจากความเข้าใจผิดยอดฮิตก่อนเลย ที่ว่าบิตคอยน์ไม่มีอะไรหนุนหลัง
อือหือ
คือจริง ๆ แล้วว่าเงินในประวัติศาสตร์ มันมีค่าเพราะคุณสมบัติของมันเองนะ อย่างทองคำเนี่ยก็หายาก ทนทานแบ่งได้
ใช่ใช่คุณสมบัติพื้นฐานเลย
บิตคอยน์ก็ใช้หลักการคล้าย ๆ กัน แค่มันอยู่ในรูปแบบดิจิตอลแล้วก็เอ่ออาจจะทำได้ดีกว่าในบางแง่มุมด้วยซ้ำไป
ถูกต้องเลย คุณสมบัติพวกนี้สำคัญมาก บิตคอยน์มีครบนะ ตั้งแต่จำนวนจำกัดจริง ๆ ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ไม่มีทางเพิ่มได้แน่นอน
อันนี้สำคัญมากเลยนะ ยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ย
ใช่ แล้วก็แบ่งเป็นหน่วยเล็กมากๆก็ได้ โอนข้ามโลกก็ง่ายสะดวกมาก แถมยังกระจายศูนย์ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งคุมได้
อืม
แล้วก็ต้านทานการเซ็นเซอร์ได้ดีมากๆด้วย
แต่พอเราหันมามองดอลลาร์นี่สิเอ่อคนส่วนใหญ่มักจะนึกว่ามีรัฐบาล มีกองทัพค้ำประกันอยู่
ภาพจำมันเป็นแบบนั้น
แต่เอ๊ะ ทำไมบางประเทศอย่างเวเนซุเอลา อาร์เจนตินา ที่ก็มีรัฐบาลมีกองทัพเหมือนกัน ทำไมเกิดเงินเฟ้อรุนแรงจนเงินแทบไร้ค่าได้ล่ะ แสดงว่ามันอาจจะมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องย้อนไปนิดหนึ่ง คือดอลลาร์เนี่ยเคยผูกกับทองคำจริง ๆ นะ แต่ว่านานมากแล้วที่ระบบนั้นถูกยกเลิกไปแล้ว
อ๋อ เลิกไปแล้ว
ใช่ ปัจจุบันสิ่งที่ค้ำประกันดอลลาร์ในทางปฏิบัติเลยนะ คือหนี้สินกับความขาดแคลนเมื่อเทียบกับหนี้
หนี้สินเหรอ ฟังดูแปลกๆนะ
ใช่ ฟังดูแปลกแต่ลองนึกภาพระบบเศรษฐกิจสหรัฐอะที่มีหนี้สินมหาศาลมากๆลอยอยู่ เทียบกับจำนวนเงินสดจริง ๆ ที่หมุนเวียนในระบบ
อืม
มันน้อยกว่ากันเยอะเลย หนี้สินนี่แหละคือตัวที่สร้างความต้องการดอลลาร์ตลอดเวลา เพราะคนก็ต้องหาดอลลาร์มาจ่ายหนี้ไง
อ๋อ เข้าใจละ คือต้องใช้ดอลลาร์ไปจ่ายหนี้มันเลยมีความต้องการ
ถูกต้อง แล้วก็มีธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดน่ะที่คอยบริหารจัดการระบบนี้อยู่
เฟดเข้ามาเกี่ยวตรงนี้
ใช่ ส่วนหนึ่งคือการสร้างเงินเพิ่มได้ หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า คิว อี quantitative easing
อ๋อ พิมพ์เงินเพิ่ม
ก็คือการพิมพ์เงินเพิ่มเข้ามาในระบบนั่นแหละ แม้มันจะทำให้ค่าเงินลดลงตามเวลา แต่ว่ามันก็จำเป็นเพื่อไม่ให้ระบบหนี้สินมันล่ม
อืม
ดังนั้นความขาดแคลนของดอลลาร์มันเลยเป็นแบบสัมพัทธ์ คือมีจำกัดเมื่อเทียบกับหนี้ก็จริง แต่ก็ถูกควบคุมเพิ่มลดได้ ไม่ใช่ขาดแคลนแบบตายตัว
พอพูดถึงความขาดแคลนแบบตายตัว ก็น่าสนใจเลยที่หลายคนเทียบบิตคอยน์เป็นทองคำดิจิตอล
ใช่ใช่คำนี้ฮิตมาก
เพราะมันมีคุณสมบัติคล้ายทองคำคือหายากทนทาน แต่บิตคอยน์ดูเหมือนจะเหนือกว่าในแง่ที่ว่ามันมีจำนวนจำกัดแน่นอนจริง ๆ ตรวจสอบก็ง่าย โอนก็สะดวก คือมันดิจิตอลเต็มตัวเลย
อืม แล้วก็กระจายศูนย์ด้วย
ใช่ กระจายศูนย์อีกต่างหาก
การเปรียบเทียบนี้มันช่วยให้เห็นภาพนะ บิตคอยน์เหมือนพยายามจะรวมข้อดีของทองคำคือความหายาก กับข้อดีของเงินดิจิตอลคือความสะดวกในการโอนเข้าไว้ด้วยกัน
อืม
โดยพยายามแก้จุดอ่อนของทั้งคู่ไง ทองคำมันก็ขนย้ายยาก ตรวจสอบยากอาจจะถูกรวมศูนย์ได้
จริง
ส่วนดอลลาร์ดิจิตอลก็อย่างที่ว่ามันถูกพิมพ์เพิ่มลดค่าได้เรื่อยๆ บิตคอยน์เลยพยายามจะเป็นสิ่งที่ทั้งหายากจริง แล้วก็ใช้ง่ายในโลกดิจิทัล
คำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าบิตคอยน์มันจะหายากจริงอย่างที่ว่า มีกลไกอะไรมารับประกัน มันดูเป็นแค่โค้ดคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
คำถามดีมากเลย คือจริง ๆ มันมีกลไกหลายชั้นนะ ที่ทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือตรงนี้
หลายชั้นเลยเหรอ
ใช่ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เรียกว่าฉันทามติของเครือข่าย หรือ Network Consensus ผ่านคอมพิวเตอร์ทั่วโลกที่เรียกว่า Full Nodes
Full nodes
ใช่ พวกนี้จะคอยตรวจสอบแล้วก็บังคับใช้กฎชุดเดียวกัน อย่างเช่น กฎเรื่องจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ทุกคนในเครือข่ายเนี่ยเขามีแรงจูงใจทางเศรษฐกิจที่จะไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนกฎเพื่อลดค่าเงินที่ตัวเองถืออยู่
อ๋อ คือทุกคนช่วยกันคุมกฎเพราะมันเกี่ยวกับผลประโยชน์ตัวเอง
ถูกต้อง สอง คือการขุดหรือ mining แล้วก็ระบบ proof of work
Proof of work นี่ได้ยินบ่อย
ใช่ อันนี้คือกระบวนการที่ต้องใช้พลังงานจริง ใช้คอมพิวเตอร์แก้โจทย์คณิตศาสตร์ยากๆ เพื่อยืนยันธุรกรรม แล้วก็สร้างบิตคอยน์ใหม่ขึ้นมา
อ๋อ ต้องใช้พลังงานจริงมาแลก
ใช่ มันเป็นการเอาต้นทุนในโลกจริง ๆ เนี่ยมาค้ำประกันความปลอดภัยของเครือข่าย แล้วนักขุดก็จะได้รางวัลเป็นบิตคอยน์ตามตารางที่กำหนดไว้ตายตัว
อืม
ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือมี halving
halving ลดลงครึ่งหนึ่ง
ใช่ การลดรางวัลลงครึ่งหนึ่งทุก ๆ ประมาณ สี่ ปี อันนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากเลยว่ากฎเรื่องอุปทานมันถูกบังคับใช้จริง
โห ชัดเจนเลย
ๆ และ สาม คือกุญแจส่วนตัวหรือ private key
private keys กุญแจส่วนตัว
อันนี้เหมือนเป็นรหัสลับส่วนตัวที่ให้สิทธิ์เราในการควบคุมบิตคอยน์ของเราเอง การเข้ารหัสที่แข็งแกร่งมาก ๆทำให้มั่นใจได้ว่าไม่มีใครมายุ่งกับบิตคอยน์เราได้ ถ้าไม่มีกุญแจนี้
อือฮึ
มันสร้างความเป็นเจ้าของที่แท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งพาตัวกลางเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันไม่ใช่แค่โค้ดลอยๆ แต่มีทั้งเอ่อระบบตรวจสอบจากทุกคน มีต้นทุนจริงจากพลังงานมายัน แล้วก็มีการควบคุมส่วนบุคคลด้วยกุญแจอีกทีที่ทำให้มั่นใจได้งั้นเถอะ
ใช่เลย ทั้ง สาม ส่วนเนี้ยทำงานร่วมกันสร้างความน่าเชื่อถือที่ไม่ได้มาจากรัฐบาลหรือธนาคารกลาง แต่มาจากตัวระบบเอง
อืม อืม
นี่แหละคือสิ่งที่ค้ำประกันคุณสมบัติทางการเงิน โดยเฉพาะเรื่องความหายากของบิตคอยน์
งั้นให้สรุปง่ายๆก็คือความต่างมันอยู่ตรงนี้เลย บิตคอยน์เสนอความขาดแคลนที่แน่นอน พิสูจน์ได้ ตรวจสอบได้ แล้วก็บังคับใช้ด้วยเทคโนโลยีกับแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ
ใช่
ในขณะที่ดอลลาร์เนี่ยมีความขาดแคลนแบบสัมพัทธ์ที่ถูกจัดการโดยธนาคารกลาง แล้วก็ผูกอยู่กับระบบหนี้สินเป็นหลัก
ถูกต้องเลย ดังนั้นบิตคอยน์จึงเป็นเหมือนกับระบบการเงินทางเลือกที่ความน่าเชื่อถือของมันมาจากคุณสมบัติภายในตัวมันเอง ไม่ได้อิงกับสถาบันหรือว่าหนี้สิน
น่าสนใจมาก สิ่งที่น่าจะได้กลับไปคิดต่อจากการคุยกันวันนี้คือ คุณค่าของบิตคอยน์เนี่ย มันไม่ได้ลอยมาจากอากาศนะ แต่เกิดจากอุปทานที่จำกัดจริง ๆ แล้วก็มีกลไกที่น่าเชื่อถือมากๆในการรักษาสิ่งนั้นไว้
อือหือ
ซึ่งมันต่างกันมากเลย กับระบบเงินกระดาษที่เราคุ้นเคยกัน
และคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในโลกที่ระบบการเงินแบบเดิม ๆ เนี่ยดูเหมือนจะต้องพึ่งพาการแทรกแซงอย่างการพิมพ์เงินเพิ่มหรือ คิว อี มากขึ้นเรื่อย ๆ นะ เพื่อให้อยู่รอดต่อไป
ใช่ใช่เห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ
มุมมองและมูลค่าที่ผู้คนจะมีต่อระบบที่มีความขาดแคลนอย่างแท้จริง พิสูจน์ได้แล้วก็ตรวจสอบได้แบบบิตคอยน์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอย่างไรในอนาคต อันนี้น่าคิดตามมาก ๆ